วันนี้ก็อยู่กับผมยีนอีกเช่นเคย วันนี้ผมมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ มาฝากทุกคนอีกแล้วนะผมคือการเก็บ scooter แบบเท่ๆนะผมแบบเท่ๆกันเลยนะทุกคน หลายๆ ครั้งนะครับ อันนี้พูดถึงกีฬาประเภท scooter นะครับผมผมจะเห็นเพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ คนนะเวลาเล่นนะทุกคน เวลาเล่น scooter เนี่ยแล้วล้ม พอเวลาเราพลาดเนี่ย scooter ก็จะล้มไม่ถึงพื้นนะครับ เราจะเห็นหลายๆ ภาพที่แบบทุกคนจะก้มมือขึ้นไปหยิบนะครับ ก้มมือขึ้นไปเก็บอะไรเงี้ย ผมว่ามันไม่เท่เลยนะครับ ทุกคนมันไม่เท่เลยนะครับผม <laughs> คลิปนี้ก็สนุกสนานกันนะครับ สนุกสนานกันนะผมมาปั่นเล่นๆนะทุกคนนะก็ ผมจะมาแนะนำวิธีการหยิบ scooter จากพื้นสู่มือเราแบบเท่ๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมสำหรับวิธีแรกนะครับผมอ่าหลังจาก scooter ของเรานะครับร่วงก่อนเราร่วงก่อน ร่วงอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมท่าที่ผมจะบอกทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อ่าแบบตั้งแบบนี้หรือว่าจะแบบนี้แต่ส่วนใหญ่การล้มของ scooter เนี่ยจะอยู่ในทรงรูปทรงนี้ทุกครั้งนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการกระแทกแล้วร่วงนะครับทุกคนวิธีการของผมก็คือ เราจะใช้ขาไหนก็ได้หรือซ้ายหรือขวาหรือขาไหนที่ทุกคนถนัดก็ได้นะครับผม เหยียบไปที่ล้อทุกคน ล้อ scooter ไม่ใช่ล้อหน้านะครับทุกคนไม่ใช่ล้อหน้านะครับผมจะเป็นล้อหลังนะครับผมเราจะต้องเหยียบไปที่ scooter ล้อหลังแบบนี้นะครับทุกคนเหยียบนะครับผม หรือทุกคนจะมีเทคนิคที่แผ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าแผ่นอ่ะมันช้าแล้วมันจะยากกว่าอันนี้ง่ายๆเลยเหยียบล้อทุกคนปึ๊บ เหยียบล้อนะครับเหยียบล้อเสร็จแล้วกดขึ้นมาทุกคนปึ๊บ อ่ากดแล้วก็ทุกคนก็กะกะน้ำหนักเอากันเอาเองด้วยนะกะน้ำหนักนะเพราะว่าสมมติถ้าทุกคนเหยียบพลาดมันก็จะเลยอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคนมันจะเลยแบบนี้นะครับผมมันจะเลยเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องกะน้ำหนักให้ดีๆนะครับผมทุกคนต้องกะน้ำหนักให้ดีๆนะครับผมในการเหยียบล้อแล้วขึ้นมามันจะเป็นการอ่า เก็บ scooter แบบเท่ๆแบบฉบับของผมนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูแบบ ขั้นตอนการเก็บ scooter แบบเท่ๆเวลาเราล้มให้ให้ดูกันนะครับผมล้มไปเลยแล้วก็เก็บแบบเท่ๆกัน ไปดูกันทุกคน ผมก็วันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะผมอ่านำความสนุกสนานมาฝากทุกๆคนนะผมเอาไปลองทำกันไปทำเล่นกันได้นะทุกคนไม่ต้องซีเรียสกับท่านี้เท่าไหร่นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ผมจะฝากไว้ท่านี้นะครับกับการเก็บ scooter แบบเท่ๆของผมนะครับผมเวลามันล้มไปเราจะได้ไม่ต้องไปก้มหยิบเนาะทุกคนเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามมันด้วยละกันนะครับผมกับ กับโอ้ยแมลงวันนะครับผม กับช่อง YouTube นะครับผม Go Scooter นั่นเองนะครับผมก็จะมีหลากหลายอารมณ์ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมหลากหลายรายการนะครับทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ฝากช่องทางครับผม Facebook นะครับทุกคนเมื่อกี้นะครับผมเป็นช่องทาง YouTube เนาะก็อันนี้เป็นช่องทาง Facebook นะครับผมนั่นก็คือ Scooter Stunt Thailand นั่นเองนะครับผมเข้าไปพูดคุย ติดต่อกันได้นะครับผมอยากซื้ออยากขายอะไรก็ลองไปปรึกษาไปลองโพสต์ในกลุ่มกันได้นะครับและอีกหนึ่งช่องทางครับทุกคน Facebook กลุ่มชื่อว่า Go Scooter นั่นเองนะครับทุกคนนั่นก็คือกลุ่มที่สามารถให้ทุกคนมา เปิดความคิดเห็นนะผมให้ทุกคนได้แนะนำสถานที่ให้กับเราเผื่อเราจะได้มีโอกาสไปเล่นในสถานที่นั้นๆกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็เพียงพอเท่านี้นะผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าไม่ว่าจะเป็นท่าอะไรเดี๋ยวจะเอามาฝากทุกๆคนนะครับให้ผมทำได้ก่อนนะ <laughs> ถ้าทำได้แล้วจะเอามาฝากนะทำไม่ได้ก็จะไม่มีให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ครั้งหน้าทุกคนสวัสดีครับ